ริณดาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วง ไปที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วง จากสถานีคลองบางไผ่ เพื่อที่จะไปสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี เราจะวิ่งผ่านสถานีดังต่อไปนี้ค่ะ สถานีคลองบางไผ่ ตลาดบางใหญ่ สามแยกบางใหญ่ บางพลู บางรักใหญ่ บางรักน้อยท่าอิฐ ไทรม้า สะพานพระนั่งเกล้า แยกนนทบุรีหนึ่ง บางกระสอ แล้วเราก็จะลงที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี เพื่อเดินทางไปที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีค่ะ
สถานีต่อไปสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีชมพูได้ที่สถานีนี้ Next station Nonthaburi Civic Center. Passengers can connect to the pink line at this station. สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ศูนย์ราชการนนทบุรี โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ Nonthaburi Civic Center Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ศูนย์ราชการนนท
เมื่อเพื่อนๆเดินออกมาจากขบวนรถไฟฟ้า เราก็จะเห็นป้ายบอกเส้นทางไปยังสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี สายสีชมพูค่ะ ให้เดินตามป้ายบอกเส้นทางไปได้เลยค่ะ ใกล้กับทางลงที่บันไดเลื่อนค่ะ เขาก็จะมีป้ายบอกที่เสาไว้ค่ะ เดินลงบันไดเลื่อนไปเลยค่ะ หลังจากออกมาจากสถานีแล้วค่ะ ให้เดินตรงไปเลยค่ะ เราก็จะสังเกตเห็นป้ายบอกเส้นทางไว้ค่ะ นี่เลยค่ะ เลี้ยวไปทางด้านซ้ายมือของเราแล้วก็เดินตรงไปตามสกายวอล์กเลยค่ะ
สิ้นสุดทางเลื่อน โปรดระมัดระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน โปรดระมัดระวัง
เมื่อเดินมาถึงสิ้นสุดทางเดินแล้วค่ะ เราจะเห็นสถานที่แนะนำค่ะ ให้เพื่อนๆเลี้ยวไปทางด้านขวามือนะคะ เดินตรงไปนิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายมือค่ะ แล้วก็เดินตรงไปค่ะ เราก็จะเจอสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีแล้วค่ะ เราเดินมาถึงสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีแล้วค่ะ